ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ปั๊มชีวิตปริ้นเงินล้าน I Do for Idea ผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องพิมพ์ภาพลงวัสดุที่หลากหลาย ที่ให้คุณออกแบบและผลิตงานได้เองไม่ต้องง้อโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด หน้ากากผ้า แก้ว และอื่นๆ มากกว่า 3,000 รายการ ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้วยทีมงานมืออาชีพ พร้อมอบรมฟรีทุกขั้นตอน หากคุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า สร้างกำไรได้มากกว่า 600% โทร 086-629-6554 และ 099-192-4289 4. แบรนด์แฟรนไชส์ไต้หวัน พร้อมเสิร์ฟนักลงทุนชาวไทย โอกาสมาถึงแล้วสำหรับนักลงทุนในประเทศไทย ที่ต้องการนำเข้าแบรนด์แฟรนไชส์จากประเทศไต้หวัน เมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2563 ที่ผ่านมา สภาส่งเสริมการค้าไต้หวันประจำประเทศไทย ได้มีการจัดงานสัมมนาออนไลน์ไต้หวันแฟรนไชส์ Brand Live Stream Seminar and One on One Meeting โดยได้มีการนำเสนอข้อมูลธุรกิจแฟรนไชส์แบรนด์จากประเทศไต้หวันรวมถึงเปิดโอกาสให้นักลงทุนชาวไทยได้ติดต่อกับบริษัทแฟรนไชส์ในไต้หวันได้โดยตรง วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter จะมานำเสนอข้อมูลแฟรนไชส์ไต้หวันทั้ง 4 แบรนด์ ว่ามีความน่าสนใจลงทุนอย่างไรบ้าง แต่ละแบรนด์แฟรนไชส์มีจุดเด่นอะไร ทำไมนักลงทุนชาวไทยจึงต้องนำเข้าแบรนด์แฟรนไชส์เหล่านี้ 1. Fly Chicken Master Fly Chicken Master เป็นแบรนด์แฟรนไชส์ไก่ทอดจากไต้หวัน ก่อตั้งขึ้นโดยคุณโชหยวนยู่ ประธานซูเปอร์ซินกรุ๊ป ที่มีประสบการณ์การเลี้ยงไก่มานานกว่า 40 ปี มีการใช้เนื้อไก่ที่นุ่มที่สุด ผสมกับน้ำหมักที่เป็นเอกลักษณ์ Fly Chicken Master เปิดให้บริการครั้งแรกในไต้หวันเมื่อปี 2014 ปรากฏว่ามีลูกค้ามายืนรอต่อคิวกันยาวเหยียด เพื่อที่จะได้ลิ้มลองรสชาติไก่ทอด จนกลายเป็นแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในเวลาอันรวดเร็วของไต้หวัน โดยมีกลุ่มลูกค้าที่สำคัญอย่างนักเรียน นักศึกษา คนทำงานตามออฟฟิศต่างๆ มีเมนูขึ้นชื่ออย่างจิมโบ้ ไก่ทอดกรอบนุ่มในชุ่มฉ่ำ วันนี้พร้อมแล้วในการเปิดรับนักลงทุนจากทั่วโลก รวมเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Fly Chicken Master 2. Presso Tea Presso Tea แฟรนไชส์ร้านชานมไต้หวันที่น่าสนใจมากในยุคนี้ ความพิเศษของร้าน Presso Tea ก็คือการใช้วัตถุดิบชั้นเลิศ พร้อมการชงชาสดๆ โดยวิธีสกัดเย็น ไม่มีการต้มใบชาเตรียมไว้ก่อนเหมือนกับร้านอื่นๆ ทำให้ชาของร้านนี้มีความหอมเข้ม และปลุกความสดชื่นในตัวได้อย่างดีเยี่ยม มีท็อปปิ้งให้เลือกนอกเหนือจากไข่มุกด้วย เช่น เผือก ถั่วแดง และช็อกโกแลตเป็นต้น ยังมีชาผลไม้ให้เลือกดื่มอีกด้วย อีกทั้งยังสามารถสั่งลดปริมาณน้ำตาลได้ตามความชื่นชอบด้วย ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานสุดๆ ร้านเพรสโซทียังมีสาขาทั่วทั้งไต้หวันและตลอดจนต่างประเทศ เรียกว่าเป็นร้านชาที่ได้รับความนิยมจริงๆ เพรสโซทีเปิดร้านแห่งแรกในไต้หวันเมื่อปี 2006 จนปัจจุบันมีสาขามากกว่า 300 แห่ง และยังมีการขยายสาขาไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา สหรัฐอเมริกา จีน มาเลเซีย มอสโก ฝรั่งเศส มาเก๊า เกาหลีใต้ เวียดนาม ออสเตรเลีย ฮ่องกง และฟิลิปปินส์เป็นต้น 3. Meet Fresh ร้านของหวานสไตล์ไต้หวัน Meet Fresh มีสาขาอยู่ในหลาย ๆ ประเทศ อาทิ ฟิลิปปินส์ จีน สหรัฐ แอฟริกา อังกฤษ เวียดนาม ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง แคนาดา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย รวมถึงไทยด้วย ปัจจุบันมีสาขามากกว่า 800 แห่งทั่วโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาและเวียดนาม ถือว่ามีจำนวนสาขามากที่สุดในต่างประเทศของแฟรนไชส์ Meet Fresh ความน่าสนใจลงทุนก็คือ เมนูมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งเมนูน้ำแข็งใส ถั่วแดงร้อน เฉาก๊วยร้อน มันม่วงร้อน ซึ่งมาพร้อมท็อปปิ้งอย่างทาโร่บอล ไข่มุก เผือก ถั่วต่างๆ และยังมีเครื่องดื่มประเภทชาพร้อมท็อปปิ้ง กับขนมหวานไต้หวันที่ทานกันอีกหลายเมนูกว่า 50 เมนู สำหรับในเมืองไทยเปิดแล้ว 2 สาขา โดยสาขาแรกอยู่ที่เอ็มควอเทียและสาทรย้อนไปเมื่อปีคศ 2007 Meet Fresh ได้ถือกำเนิดโดยสองพี่น้องตระกูลฟู่ ณ เมืองไทจง ประเทศไต้หวัน ผู้สร้างสรรค์ขนมไต้หวันสูตรพื้นบ้าน ตามตำรับดั้งเดิม มีความละเมียดละไม พิถีพิถันทุกขั้นตอน ทั้งการคัดสรรวัตถุดิบ กรรมวิธีการผลิต การปรุงแต่งและรักษารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ จนออกมาเป็นทาโร่บอลหนุบหนับ เฉาก๊วยนุ่มละมุน เต้าหวยรส original และขนมหวานอื่นๆที่ดีต่อสุขภาพกว่า 50 เมนู Meet Fresh ได้รับความนิยมสูงในเวลาอันรวดเร็ว เนื่องจากความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนครัวกลางของสำนักงานใหญ่ Fresh Taro Fairy ได้ผ่านการรับรองด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยของอาหารระหว่างประเทศ ได้แก่ ISO 22000 ISO 9001 และ HACCP ห้องครัวกลางในมณฑลเจียงซู ประเทศจีน ได้ผ่าน FSSC 22000 และรับรองคุณภาพอาหารและความปลอดภัยของจีน สภาพแวดล้อมในกระบวนการผลิตและการเชื่อมโยงอื่นๆ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างเคร่งครัด และโรงแรมระดับ 5 ดาว ใช้อุปกรณ์กรองน้ำคุณภาพสูงในระดับเดียวกัน และระบบบรรจุภัณฑ์อัตโนมัติเต็มรูปแบบ และตรวจสอบส่วนผสมในแต่ละวันด้วยตนเอง เพื่อควบคุมความปลอดภัยและสุขอนามัยของอาหาร 4. มาเซนโด Franchise ร้านบะหมี่มาเซนโดมีความโดดเด่นคือ น้ำซุปจะมีรสเข้มๆ เผ็ดๆ จัดจ้าน โดดเด่นด้วยเมนูหลักบะหมี่เนื้อหมู ใส่เลือดเป็ดกับแผ่นเต้าหู้ รสชาติเข้มกลมกล่อม และเลือกเป็นเส้นบะหมี่หรือวุ้นเส้นก็ได้ แถมมีเนื้อวัว และเนื้อแกะสำหรับคนที่ชอบ นอกจากนี้ยังมีเมนูเกี๊ยวหมูนึ่ง ธรรมดาหรือจะเป็นสูตรเผ็ด เสี่ยวหลงเปากุ้ง และข้าวผัดให้เป็นทางเลือก โดยบริษัทก่อตั้งขึ้นในปี 2010 เกิดขึ้นจากผู้บริหารได้มองเห็นแนวโน้มการบริโภคของคนทั่วโลก เกี่ยวกับรสชาติบะหมี่ที่แสนอร่อย พื้นที่สะดวกสบาย บริการที่มีคุณภาพมาตรฐาน คำนึงถึงสภาพแวดล้อมในการรับประทานอาหาร ในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ จึงเป็นที่มาของมาเซนโด ตอบโจทย์ผู้บริโภคทั่วโลก แม้ว่าร้านมาเซนโดจะเกิดในไต้หวัน แต่ทางบริษัทก็ได้เชิญทีมงานออกแบบจากญี่ปุ่น มาออกแบบตกแต่งให้มีสไตล์ที่มีความผสมผสานของคลาสสิกและความทันสมัยในตัว เพื่อมอบประสบการณ์ให้กับลูกค้าที่เข้ามารับประทานอาหารในร้าน ภายใต้ราคาและคุณภาพอาหารที่ไม่แพงจนเกินไป ในแง่ของส่วนผสมและเทคนิคการทำอาหาร ยังยืนยันในคุณภาพที่ไม่ลดทอนราคาทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์การรับประทานอาหารในระดับสูง วันนี้พร้อมแล้วที่จะเปิดรับนักลงทุนจากทั่วโลก รวมเป็นส่วนหนึ่งของมาเซนโด ทั้งหมดเป็นแบรนด์แฟรนไชส์จากไต้หวัน ซึ่งล้วนแต่เป็นแฟรนไชส์ที่มีการขยายสาขาไปทั่วโลกแล้วในปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นแฟรนไชส์ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค ว่ากันว่าในแต่ละพื้นที่ ในวันที่เปิดร้านวันแรกจะมีลูกค้ามายืนต่อแถวรอคิวจำนวนมาก เพื่อลิ้มรสชาติในแต่ละเมนูของแฟรนไชส์เหล่านี้ ซึ่งในวันนี้ทั้ง 5 แบรนด์แฟรนไชส์ไต้หวัน พร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟให้นักลงทุนชาวไทย
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ